สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ
มาแล้ว
วันนี้ก็พามาทำบุญใส่บาตรตอนเช้าอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาเอาบุญนำกันเนาะค่ะ ก่อนจะไปส่องตัวเลขกันก็ทำบุญก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ผลบุญนี้ขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะเนาะ หลวงพี่เพิ่นสิมาทุกมื้อค่ะ มาตอนเช้า เช้า 7 โมงก็จะมาถึงนี่แล้ว เขาก็มาทำบุญใส่บาตรหน้าบ้าน สาธุ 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 อนุโมทามิ สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องยายวันพาส่องเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้นำของแอดดุ่ย ภรัณมาฝากนะพี่น้อง งวดวันที่ 1 เดือน 11 ปี 63 จ้ะพี่น้องจ้า เลขของเพิ่นกะเข้ามาห้าสมัยเลยเด้อพี่น้องเด้อ แชมป์ห้าสมัยเด้อ สำหรับแอดดุ่ย ภรัณนี่ค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ของเพิ่นก็มีมาหกหางเนาะค่ะ งวดนี้ 20 30 91 94 96 แล้วก็ 97 อันขึ้นให้ใหม่ข้างๆ นี่คืองวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้า 5115 ค่ะพี่น้องค่ะ ของเพิ่นก็ตัวเดียวกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นลงให้เป็นสองแบบเนาะค่ะ เขียนเป็นปากกากับเขียนเป็นเมจิกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขทุกเลข หวยทุกหวย แอดทุกแอด มีเข้ามีออกค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้พิจารณาเบิ่ง แต่สำหรับแอดดุ่ยนี่ เพิ่นครองแชมป์มาหลายสมัยแล้วพี่น้องค่ะ เป็นผลงานที่น่าติดตามอีกแอดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เอาไว้พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ นำมาแบ่งปันค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีของสองตัวบนตรงๆ ค่ะพี่น้อง วันที่ 1 พฤศจิกาคือกันค่ะนำมาฝากมาตอนกันค่ะพี่น้องค่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งคือกันค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้าอยู่เด้อค่ะอันสองตัวบนนี่ แต่ว่าเพิ่นออกมาหลายใบจากอันใดจริงอันใดปลอมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1จ้า